อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 30 พฤษภาคม พศ 2567 นะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงนะครับ 10 โมง ก็รอให้แดดมันจ้าๆเลยจะได้เห็นว่าไม้มัน สวยแค่ไหน เนี่ยไซส์กระถาง 8 นิ้วนะครับ เนี่ยไซส์กระถาง 8 นิ้วต้นใหญ่สวยมาก เต็มเอาไปขึ้น 10 นิ้ว 11 นิ้วได้เลยนะบางตัวยังจัดโปรโมชั่นนะ ขายเหมาอยู่นะครับ คะสีคะลายคะแบบคะดอกให้ 10 ต้นเลยนะ ให้ 10 ต้นให้แบบให้ถูกเลยอ่ะให้ 10 ต้นขอ1,000 บาท ค่าส่ง 130 นะครับ ส่ง EMS นะครับ ค่าส่ง 195 บาท 185 บาทอ่ะ บางตัวขอค่าส่งแค่ 130 บาท 8 นิ้วใหญ่สวยดูดิ นะครับ ใหญ่สวยนะครับ แล้วก็ใช้ได้เลยแหละ ใช้ได้เลยเดี๋ยวบางโตปิดเน็ตแป๊บนึงบางโตลืมปิดเน็ตอ่ะ โอเค ปิดเน็ตก่อน อ่ะ นี่สวยใช้ได้เลยแน่นๆน่ะใหญ่ๆเต็มๆนะครับ เนี่ยดูดิ นี่ดู นะครับคะสีคะลายคะแบบคะดอกมีลูกไม้ใหม่เพียบมีของใหม่เพียบมีสีใหม่ๆเพียบเผลอๆ ไปมีแบบ สีกลางๆหรือว่าดอกรุ่นแบบเมื่อต้นปีอะไรอย่างนี้อยู่ 3-4 ต้นนอกนั้นก็เนี่ยจะเป็นตัวใหม่แบบนี้ทั้งนั้น นะครับ ก็ขาย10ต้น10ต้นขอ1,000 เดียวนะครับตกต้นละ100เองถูกมากนะครับแล้วไซส์ขนาดนี้เอาไปขึ้น10นิ้ว11นิ้วเลยนั่นน่ะ นะครับนี่ นะครับขาย10ต้น1,000 บาท ขาย10ต้น1,000 บาท ค่าส่งก็เอามา130นะครับ10ต้น1,000 บาทค่าส่งเอามา130ท่านใดสนใจก็ทักทายมาเห็นคลิปบางโตก็รบกวนท่านลูกค้านะครับช่วยบางโตหน่อยฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บางโตด้วยนะครับฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บางโตด้วยบางโตจะเลื่อนอันดับการมองเห็นเนาะสั่งต้นไม้ก็ตรงนี้เลยครับนี่ Line at Little Garden Line at Little Garden ข้างบน Facebook ก็อยู่ตรงนี้ Line at Little Garden ใน TikTok ก็รู้สึกจะ ตรงไหนตรงนี้ใช่ไหมใน TikTok แถวๆนี้ไหม ใน TikTok น่าจะเป็นแถวๆนี้นะครับใน Instagram ก็ข้างล่างนะครับ at Little Garden นะครับ คัดลอกข้อความตรง Line at Little Garden เนาะแล้วก็ไปวางที่ Line ส่วนตัวท่านลูกค้า ร้านบางโตก็จะเด้งขึ้นมาเนี่ยดูดิ8นิ้วมันใหญ่มากเลยนะใหญ่เวอร์คุ้ม นะครับถ้าใครแบบ add ไม่ได้อะทักไม่ได้ add ไม่ได้สักทีก็ทักมาบอกบางโตในช่องคอมเมนต์แล้วกันนะครับเดี๋ยวบางโตจะส่งลิงก์ไปให้แล้วกดเข้ามาในร้านบางโตเลยก็ง่ายหน่อยแต่ว่า ส่งลิงก์มันต้องอะไรสองขั้นตอนนะแต่ถ้าลูกค้า เอาอย่างนี้แล้วกันใคร add ไม่ได้ก็ทักมาบอกบางโตในช่องคอมเมนต์เดี๋ยวบางโตส่งลิงก์ให้ นะครับ <coughs> แล้วนี่ ดูไซส์กระถาง6นิ้ว เป็นไง นี่ไซส์กระถางเนี่ยเห็นป่ะเห็นไหมเนี่ยไปขึ้น8นิ้วเนี่ยที่เอาไปขายในเขตนี้ขึ้นไว้ยังไม่ได้เอาไปขายนะครับเพราะว่าทำทีเดียวเลยแล้วก็ทยอยเอาไปขายเนี่ยดูดิเอาไปขึ้น8นิ้วเนี่ยพวกเนี้ย เนี่ยเอาไปขึ้น8นิ้วเลยนะครับสวยมาก เนี่ยใครจะเอาไซส์กระถาง6นิ้วที่พอถอนไปแล้วลูกค้าต้องไปขึ้น8นิ้วดูดิขึ้น8นิ้วมันกำลังสวยเลยเห็นไหมมีรอยไม่มีอะไรนิดหน่อย เนี่ย14ต้น บังโตให้14ต้นนะ <coughs> โคตรใหญ่เลยอ่ะนะครับแล้วไม้มันเต็มอ่ะไม้มันเต็มอ่ะ มันเต็มข้อเลยและกิ่งก้านยาวเป็นคืบเลย นะครับไม้สวยนะครับดอกก็คะสีคะลายคะแบบคะดอกครับนี่คะไปนะครับคะไปเลยคะสีคะลายคะแบบคะดอกนะครับคะไปเลยนะครับนี่ก็ขาย14ต้น 1,000 บาท ขายราคานี้แหละขายถูกๆเลยนะครับค่าส่งเอามา100เดียวพอค่าส่งเกินแน่ๆแต่บางโตก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเราแบ่งๆกันดอกกำลังมาด้วย ดอกกำลังมาด้วยค่าส่งก็เอา100เดียวเอา100เดียว นะครับ เนี่ยสวยมากเนี่ยใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ บังโตดูไม้ให้ลูกค้าแป๊บหนึ่งบังโตหาไม่ค่อยเจอหรอกนะครับ บางทีมันต้องรอดอกบานเราถึงจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วก็อะไรที่ให้ลูกค้าได้อย่างเงี้ย นะครับเจอแล้วแหละนะครับเจอแล้ว นะครับเนี่ย14ต้นพัน ค่าส่ง100เดียว เอาค่าส่งแค่100เดียวเท่านั้นครับโอ้โหค่าส่งเกินแน่ๆเกินแบบเกินไกลๆเลยอ่ะเกินไกลๆเกินแน่ๆเลยอ่ะนะครับก็เนี่ยใครจะเอาก็ทักทายมาบอกบังโตได้เลยนะครับนี่ไซส์กระถาง6นิ้ว14ต้นเอา1,000เดียว นี่แล้วก็นี่เอาใครจะเอาชุดเล็กนี่6ต้น500เห็นปะสวยเนี่ยเห็นปะใหญ่ๆเต็มๆเลยนี่6ต้น500มีชุดหนึ่ง อันนี้ชุดที่1นะนี่6ต้น500มีชุดที่1กับชุดที่3ต้นใหญ่กิ่งยาวไม้บางโตไม่ได้กิ่งสั้นแล้วก็ขายนะไม้บางโตเลี้ยงจนกิ่งยาวแล้วก็ขายนะครับนี่ เนี่ย6ต้นพันมีชุด1กับชุด3เนาะ นะครับแล้วก็ใครที่งบน้อยสตังค์น้อยอะเนาะที่งบน้อยหน่อยก็นี่3ต้น3ต้น500ค่าส่ง60ดูดิดอกมาพราวเลยนี่ชุดที่9ดูคลิปวันไหนอะดูคลิปเมื่อวันซืนหรือไงเนี่ยแหละเนี่ยชุดที่9นี่สวย ชุดที่10นี่สวย ลูกไม้ดอกเนี้ยลูกไม้ใหม่ดอกเนี้ยสวยมากเนี่ยชุดที่10เนี่ยลูกไม้ใหม่ดอกเนี้ยมีแดงพญาเพิ่มทรัพย์แล้วก็มีระฆังทองนี่ชุดที่10ชุดที่11มีแดงพญาเพิ่มทรัพย์ม่วงดำ แล้วก็ลูกไม้ตัวนี้นี่ชุดที่11นี่ก็สวยชุดที่11นี่สวย นะครับใช้ได้เลยอันนี้เป็น3ต้น500นะอ๋ออันนี้มีตอลีลานี่มีตอลีลาอยู่ ชุดหนึ่งนี่ลีลากินขาดเลยนะครับนี่3ต้น500ค่าส่ง100ตรงนู้นอีกชุดหนึ่ง3ต้น500ตอลีลารู้สึกจะมีอีก2ชุดเนาะเพราะว่าให้เฮียปาสันไปแล้ว2ชุดนี่ก็หามาใหม่ <laughs> เนี่ยนี่ก็มี2ชุดนี่ ก็ใครรับทั้ง2ชุดนี้ก็ส่งฟรีนะครับนี่ตอลีลาสวย นะครับตอลีลานี่ไม่ค่อยลงบ่อยเพราะมันไม่ค่อยมีก็ขึ้นขายขายก็วัน2วันก็หมดแล้ว นะครับส่วนใหญ่คนชอบรายละเอียดไปทำ นะครับเนี่ย3ต้น500เนี่ย ดูดิ ชุดที่7ใหญ่มากเลยอ่ะเนี่ยไปขึ้นกระถาง10นิ้วเนี่ยสวยไหมเนี่ยชุดที่8ใหญ่สวยนี่ ชุดที่5เห็นปะนี่ นะครับชุดที่4สวย เนี่ยแต่ละชุดใครรับ3ชุดบางโตส่งฟรีแถมอีกต้นหนึ่งด้วย ใครรับ3ชุดบางโตส่งฟรีแถมอีกต้นหนึ่งด้วยนี่ชุดที่2นะครับใครชอบก็ทักมา3ต้นพันก็ยังมีนะ3ต้นพันอยู่ตรงนี้ นี่ค่าส่ง100ดูดิ งามๆสวยๆเลยเห็นคลิปบางโตก็ฝากกดถูกใจกดแชร์กดติดตามให้บางโตด้วยอันนี้บางโตจะลงใน TikTok ใน Instagram ด้วยนะครับบางโตเดี๋ยวบางโตก็จะได้ประมาณ10นาทีแหละนะครับเนี่ย3ต้นพัน มี3ชุดนี้ ใครรับทั้ง3ชุดนี้ขอ 3,000 นะครับขอ 3,000 ได้ไหมวะ ขอ 3,000 แถม1ต้น แถมต้นนี้แถมต้นนี้ ใหญ่ดี นี่ใครรับทั้ง3ชุดนี้แถมต้นนี้เลย เอาค่าส่งติดปลายนวมให้บางโต100เดียวพอนี่ใครรับทั้ง3ชุดนี่แถมต้นนี้เลย โอ้นี่ใหญ่มากใหญ่มากนี่ใครรับทั้ง3ต้นนี้เอ้ย3ชุดเนี้ย เอาค่าส่ง100เดียวแถมต้นนี้ด้วยต้นหนึ่งนี่เป็นไงเอาไปเลย นะครับใครชอบทักมา แล้วก็นี่ไซส์ต้นละ500ก็ยังมีอีกหลายต้นนะมีต้นที่ยังอยู่ก็มีต้นที่2ต้นที่3ต้นที่5นะครับ ต้นที่9ต้นที่10ต้นที่15 14 13นะครับ แล้วก็18แล้วก็อะไรเนี่ยอันนี้74 72นี่18 17 17 18 19 20ยังอยู่นะครับก็เนี่ย ก็3ต้น 1,200ต้นนี้ต้นละ500 3ต้น 1,200ค่าส่งก็101นะครับแล้วก็ ไม้ไซส์รองตอลีลาเล่นลากไซส์รองต้นละ400นั่นนะดูใหญ่สวยเลย ต้นละ400นะครับนี่มี5ต้น5ต้นนี้ขอ 1,500ส่งฟรีนะครับนี่5ต้นนี้ขอ 1,500ส่งฟรีดูดิไม้ขึ้นปี๊บแล้วดอกมาสวยมาก ต้นนี้มันส่งให้ใครไม่ได้เพราะมันเป็นรอยเห็นไหม นะครับแล้วก็แดงอุดมทรัพย์ แดงอุดมทรัพย์ต้นใหญ่นี่ขอ นี่ อ๋อเหรอเนี่ย จาก 6,000 เหลือ 5,000 เนี่ย 5,000 ค่าส่ง300นะต้นนี้จาก 13,000 เหลือ 11,000 ต้นใหญ่มากนะครับนี่ค่าส่งก็300เหมือนกัน ต้นนี้ก็จาก 5,000 เหลือ 4,000 ต้นแดงพญาเพิ่มทรัพย์นี่ใหญ่มากจริงๆนะครับนี่จาก 6,000 เหลือ 5,000 ข้างหลังก็ 6,000 เหลือ 5,000 ใครรับเหมาก็ 1 2 3 4นะครับ 19,000ใช่ไหม5,000 5,000 4ต้นมัน 5,000 3ต้น 15,000อันนี้ 4,000 ก็ 19,000ใครรับเหมาทั้ง4ต้นเนี้ย ขอ 15,000ค่าส่งก็ขอมา1,000 เดียว นะครับแล้วก็ต้นใหญ่นี้จาก 15,000เหลือ 13,000เนี่ยใครจะเอาโอ้สวยมากดูมองไกลๆทรงมันสวยมากนะครับไม้บางทีมองใกล้เราเห็นรายละเอียดก็จริงแต่เราไม่เห็นองค์รวมมันต้องรวมกระถางรวมอะไรพอมันรวมกระถางรวมอะไรไปแล้วมันใช้ได้เลย นะครับก็ฝากกดถูกใจกดติดตามใน YouTube Facebook TikTok Instagram ให้บางโตด้วยบางโตลงคลิปนานไม่ได้เดี๋ยวลง TikTok ไม่ได้จะลงทีเดียวให้มันครบ แล้วก็นี่บางโตปล่อยออกเลยนะ นี่ต้นละ10,000เอ้ยไม่ใช่ต้นเดียว 15,000ต้นเดียว 15,000นี่ เดี๋ยวจะลืมต้นเดียว 15,000ใครเอาทั้งสองต้นนี้ขอ 20,000มารับเองนะหรือถ้าจะให้ค่าส่งก็ขอค่าส่งต้นละ500นะเพราะว่าต้องเซ็ตอะไรแบบเนี้ยกล่องเราทำได้ไหม ไปได้ใช่ไหม เนี่ย นะครับขอค่าส่งก่อนเลย500นะครับเดี๋ยวกล่องเกิงเดี๋ยวบางตัวต้องเซ็ตใหม่ นะครับต้นละ 15,000 สองต้นนี้ขอ 20,000เอาไปเลย นะครับแล้วก็นี่ยักษ์ซาอุต้นนี้ 5,000 เหลือ 4,000 แล้วก็ต้นข้างหลัง 7,000 เหลือ 6,000 นะครับนี่ใครจะเอาสองต้นนี้ยักษ์ซาอุ นะครับอันนี้สวยอันนู้นก็ใหญ่อันนั้นเดิมๆอันนั้นแบบเดิมๆไม่ได้ตัดแต่งอันนี้ตัดแต่งแล้วทรงพุ่มสวย ใครชอบก็ทักทายมานะครับสำหรับวันนี้ก็นำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ